สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้จะพามากินตำกระท้อน ตำกระท้อนจ้ะพี่น้อง มาเด้อจ้า กินนำกันจ้ะพี่น้องจ้า เมนูวันหยุด ยามเที่ยงๆ ซี้ดซ้าดแฮงพี่น้อง มาเด้อจ้ะ บ่ต้องอิหยังมากมายดอก แซ่บๆ นำกันจ้ะพี่น้อง ส้ม เผ็ดตายบ่เอาเรื่อง ส้มเผ็ด แซ่บคักพี่น้อง ทั้งส้มทั้งเผ็ด ทำเองกินเองนักเลงพอ นี่แหละเขาเอิ้นว่าเผ็ดตายบ่เอาเรื่องเนาะพี่น้องจ๋า แต่สิไปเอาเรื่องผู้ใด เจ้าของตำเอง แซ่บแฮงพี่น้อง ตำบักต้อง ตำบักกะท้อนบ้าน ภาษาไทยเอิ้นบักกะท้อนเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วภาษาอีสานเขาก็สิเอิ้นบักต้อง เบิ่งเม็ดมันติจ้ะพี่น้อง เม็ดบักกะท้อน เผ็ดพี่น้อง บรรยากาศ ลมว่อยๆ อยู่ข้างบ้าน คือเก่าจ้ะพี่น้องจ้า บ่ต้องอิหยังมากมาย บรรยากาศบ้านเฮานี่แหละ มีแต่ต้นไม้ อ้าย ส้ม ส้มอีหลีพี่น้อง ทั้งส้มทั้งเผ็ด รสชาติน่ะแซ่บเด้พี่น้อง แต่ว่าทิพย์เป็นคนบ่มักกินส้ม เรื่องคิดอยาก คิดอยากตำกระท้อน คำสุดท้ายพี่น้อง คำสุดท้าย บ่ไหวแล้ว เผ็ด เผ็ดตายบ่เอาเรื่อง บ่เอาเรื่องอีหลี แค่นี้แหละจ้ะพี่น้องจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย